พาทุกคนนะคะมาเปิดคณะแทนแทนแทนเรียนคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาญี่ปุ่นค่ะ เน้นพูดกับฟังมากๆที่น่ะแบบครั้งแรกที่ไปไต้หวันคือนุแบบทุกคนนุเออมาไม่มีพื้นฐานมาเลยมาปรับเขาจะปรับให้ที่นี่เขาจะเริ่ม สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง Snook Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนนุกนะคะจะพาทุกคนนะคะมาเปิดคณะแทนแทนแทนคณะหมูกรอบนั่นเองอ๋อไม่ใช่ คณะศิลปศาสตร์ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ ซึ่งคณะเนี่ยที่ลาดกระบังเนี่ยมีเยอะนะคะ แต่ว่านุกก็จะขอพูดในส่วนของคณะของนุกก่อน เพราะว่านุกเรียนคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาญี่ปุ่นค่ะ คณะศิลปศาสตร์นะคะจะมีหลักสูตรมีแค่3หลักสูตรตอนที่นุกเข้าปี1อะแต่ตอนเนี้ยมีเป็น5สาขาแล้ว สาขาแรกเนี่ยก็คือภาษาอังกฤษ สาขาที่2ภาษาญี่ปุ่น สาขาที่3ก็คือการท่องเที่ยวปะสาขาที่เพิ่งมาเปิดอะก็คือมีสาขาภาษาจีนกับภาษาอังกฤษเพื่อ เขาเรียกว่าอะไร เพื่อประกอบอาชีพเพื่อวิชาชีพอะไรประมาณนั้นนี่นุกจะพูดของปีนุกนะ คือปีนุกเนี่ยปีแรกเลยปี1อะที่เข้าไปอะเราจะเรียน นี่ค่ะไดจิ ซึ่งไดจิเนี่ยจะมีเรียน4เล่ม แต่ว่าปี1ปี2จะเรียนหมดเลย หมายถึงว่าจะเรียนจบถ้าจำไม่ผิดปี2เทอม1คือเรียนไดจิหมดแล้วคือเนี่ยหนาๆเนี่ย4เล่มเรียนจบหมดเลย คือรายละเอียดก็คือมันจะเป็นแบบว่า ก็เหมือนหนังสือทั่วไปทุกคนเราก็จะเรียนหลักไวยากรณ์คำศัพท์ ที่นี่จะให้ค่ะจำคำศัพท์เยอะแบบเยอะมากจะมีการ quiz คำศัพท์ มี quiz คำศัพท์ทุกครั้งทุกวันที่เรียนคือที่เนี่ย ไม่ว่าแบบเขาเรียกอะไร เข้ามาตั้งแต่แรกคือไม่จำเป็นต้องมีพื้นเข้าใจปะหมายถึงว่า ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นมาเลยก็ได้แบบไม่มีพื้นฐานมาเลยมาปรับเขาจะปรับให้ที่นี่เขาจะเริ่มปรับให้ตั้งแต่ R E U A O คาคิคุเคโคตอนแรกก็คือนุกเข้ามานุกก็คือแบบเพลินมากแบบเรียนชิลมากเพราะว่าเรามีพื้นฐานตั้งแต่มัธยมปลายไงเราก็จะแบบโอ้ชิลแต่ว่าถามว่าในห้องอาจจะมีคนที่แบบว่าไม่เคยเรียนมาก่อนด้วยนะทุกคนก็คือเพื่อนเพิ่งมาเริ่มเรียนตอนมหาลัยอะไรเงี้ยทุกวันนี้เพื่อนก็เก่งกว่านุกไปแล้วค่ะที่คิดว่า เรียนสายวิทย์หรือสายอื่นมาอย่างเงี้ยสาขาแบบเรียนศิลป์อื่นมาแต่อยากเริ่มใหม่อ่ะก็คือที่เนี่ยเขาเริ่มใหม่ให้เรานะเรียนเกี่ยวกับไดจิทั้งหมดต้องจำเนื้อหาจำไวยากรณ์พื้นฐานหลักๆแรกๆคือหนักจริง ปี1อ่ะถามว่านุกรู้สึกว่าวิชาที่ยากที่สุดสำหรับนุกก็คือวิชาฟังภาษาญี่ปุ่นตลอดเลยคือปรับตัวยากมากตอนปี1อ่ะคือนุกนั่งเรียนไปใช่ปะนุกก็แบบเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเพื่อนแปลให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ว่าเขาจะพูดช้านะแต่ว่าเขาจะมีแบบ มีความแบบว่าพูดไม่มีพูดภาษาไทยสักเท่าไหร่ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็แบบสามารถบอกได้ว่าอาจารย์เขาไม่เข้าใจอะไรเงี้ยหรือไปถามเขาย้อนหลังได้นะแต่ส่วนใหญ่นุกไม่ถามนุกถามเพื่อนดีกว่าส่วนเสรีก็คือยังชิลอยู่เลยเพราะว่ามันมีความปีหนึ่งไงทุกคนแต่คะแนนแอบเดือดเพราะว่าเพื่อนในห้องทุกคนนี่คือเก่งมากเก่งจนเราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมาทำอะไรที่นี่วะปี2เทอม2อะแบบจะเริ่มให้แบบ ฝึกเขาเรียกว่าอะไรวะ อ่านแบบ อ่านเป็นเนื้อเรื่องแบบมันจะมีวิชา reading อะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มยากไหมนุกรู้สึกว่ามันเริ่มยากแล้วนะตอนปี2สำหรับนุกนะแต่คนอื่นนุกก็เขาว่านุกว่าเขาเพื่อนเห็นเพื่อนเคยถามไปถามเพื่อนเพื่อนก็ว่า ปี2ก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ว่าสำหรับนุกก็ปี2นุกก็น็อกและนุกใกล้น็อกและจะมีเรียนเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์ Japan เว้ยที่นุกรู้สึกว่านุกรู้สึกสนุกนะเขาจะฝึกเหมือนเวลาเราเรียนภาษาที่ไทยเราเรียนแบบอ่ะเขาเรียกว่ากหอฟออะไรวะเนี่ยที่ทำอย่างเงี้ยทำนิ้วอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นแทนที่แบบว่าเราต้องจำให้ได้ว่าตัวนี้นะเป็นภาษาญี่ปุ่นถ้าแบบตัวภาษาอังกฤษตัวนี้คือญี่ปุ่นตัวนี้อันนี้คืออันนี้อันนี้มันก็ไม่ได้ยากทุกคนนุกชอบนะรู้สึกว่ามันชิลสุดแล้วในภาษาญี่ปุ่นที่นุกเคยเรียนมานุกรู้สึกว่าวิชาคอมพิวเตอร์นุกชอบที่สุดเขาจะมีการไควะทุกคนซึ่งไควะเนี่ยจะเป็นการ นัดเวลากับอาจารย์ภาษาญี่ปุ่นเซนเซภาษาญี่ปุ่นแล้วเราก็จะนัดเวลาไปว่าเราว่างตอนไหนนะเราก็จะไปฝึกพูดกับเขาเพราะว่าเขาเน้นพูดกับฟังมากๆที่น่ะแบบครั้งแรกที่ไปไควะคือนุกแบบ ทุกคนนุกเอ๋อมากแล้วนุกก็แบบ เห็นหน้าอาจารย์ภาษาญี่ปุ่นเขา แล้วเวลานุกฟังไม่รู้นุกบอกโมอิจิโดโมอิจิโดนุกก็จะพูดกับเขาอย่างนี้ว่าทุกคนก็แบบมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันยากอะตอนที่เข้ามาตอนแรกเลยนะคือแบบรู้สึกว่าแบบ ยากแบบยากของจริงเลยคือที่นี่คือแบบเอาฉันมาฆ่าชัดๆพอปี3เนี่ยจะเป็นอารมณ์แบบว่า คือยากจริง คือนุกเพิ่งจบไงคือหมายถึงจบปี3ก็คือทุลักทุเลมากทุกคนนุกบอกเลยว่าแม่งโคตรของโคตรยากคันจิเริ่มแบบเขาไม่ให้คำอ่านแล้วอะนุกก็จำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยปี2อาจจะเน้นคันจิอยู่แต่นุกก็คือนุกจะบอกก่อนนะคะว่านุกก็เคยคิดว่านุกจะซิ่วตั้งแต่ปี2แล้วเพราะว่า นุกอะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ พอเรียนแล้วมันยากจริงๆมันไม่เป็นตัวเองเราไม่ถนัดอะแล้วเรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันกดดันแล้วเราทำมันออกมาไม่ดีอะไรเงี้ยก็เลยอยากซิ่วแต่ว่าสุดท้ายนุกก็ไปไหนไม่ได้ค่ะทุกคนนุกก็เลยอยู่ต่อเรียนไปแล้ว3ปีใช่ปะพอนุกอยู่ปี3นุกก็จะรู้แค่3ปีนี้ปี1ก็คือพื้นฐาน basic ภาษาญี่ปุ่นปี2ก็คือ ลงลึกแต่ไม่ลึกมาก ส่วนปี3เนี่ยมันจะมีวิชาที่เราต้องเลือกซึ่งวิชาที่นุกเลือกตอนปี3มันนุกเลือกวิชาเกี่ยวกับภาษาศาสตร์ไปซึ่งภาษาศาสตร์เนี่ยก็คือเหมือนคล้ายๆหลักภาษาไทยอะที่แบบหอนำยอหอเอ้ยหอนำยอหอนำแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบถ้าอ่านอย่างนี้วางตรงนี้อ่านยังไงกะกับวะใช้ต่างกันยังไงเทอม2เนี่ยคือมันเป็นรูปแบบความจริงอะเทอม1อะมันเริ่มเรียนออนไลน์แล้วปี3อะเอาจริงๆมันเริ่มแบบโควิดเริ่มมาก็คือทุกอย่างก็กลายเป็นออนไลน์หมดมันก็คือจะหลอนๆหน่อยคือมีความแบบมึนๆเรียนไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็ถูๆไถๆไปหนักมากเรียนลงลึกมากค่อนข้างงงแบบงงแบบอะไรอะคืองงมากไม่รู้จะขอบคุณหรืออะไรโควิดดีที่แบบทำให้ได้เรียนออนไลน์เพราะว่าถ้านุกเรียนในห้องนุกคงไม่ไหวแน่ๆค่ะทุกคนเพราะว่ามันหนักมากแต่ละตัวที่แบบเรียนอะอย่างวิชา discuss ก็คือ จะมีอาจารย์อ่ะเขาจะให้เราแบบว่าแบ่งหน้าที่กันว่าใครจะเป็นมันจะมีแบบหน้าที่ในการแบบ discuss ก็คือเหมือน discuss ภาษาเขาเรียกอะไรเหมือนโต้วาทีภาษาไทยอ่ะเอาเหตุผลคิดหาเหตุผลมาเพื่อไปโต้แย้งเป็นแบบภาษาญี่ปุ่นกับเพื่อนให้เพื่อนแล้วเพื่อนตอบกลับอะไรมาเราก็โต้กลับไปอีกแบบนึงในแบบเหมือนโต้วาทีอ่ะก็คือถึงเวลาสอบปุ๊บสอบเลยหัวข้อนั้นก็รู้ตอนนั้นเลยอะไรอย่างงี้อันนี้คือยากจริงหนักอยู่ปี3อ่ะนุกบอกเลยว่า ยิ่งปีสูงขึ้นยิ่งยากขึ้นจริงๆค่ะทุกคนภาษาญี่ปุ่นยิ่งเรียนลึกยิ่งยากใครเขามีแต่แบบนึกว่าเรียนแล้วพอเรารู้พื้นฐานแล้วมันจะง่ายเปล่าเราเรียนยิ่งพื้นฐานรู้แล้วเขายิ่งลงลึกลงลึกลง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 สิ่งที่ยากสำหรับนุกอะมันคือการจำภาษาจำคันจิไม่ได้เว้ยมันเป็นข้อที่แบบทำให้หนูแบบ เลยไม่เก่งไม่เก่งเลยอะไรเงี้ยคือนุกก็เป็นคนขี้ลืมทุกคนก็เลยมันเป็นอะไรที่ยากมากกับการจำตัวคันจิให้ได้เงี้ยเสรีอยากให้เลือกวิชาที่คิดว่ามันไม่หนักหัวเว้ยสำหรับนุกเรียนที่ชอบไปเลยส่วนวิชาหลักที่ต้องลงน้องๆทุกคนต้องไปดูเอาเองในปีของตัวเองว่าเขาระบุมาว่าต้องลงอะไรบ้างก็คงแนะนำได้แค่คร่าวๆแล้วกัน ใครชอบคลิปนี้นุกฝากกดไลค์และก็กด Subscribe ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย